สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดกราฟิกบิวตี้สวยหล่อสั่งได้ออกแบบทรงผมชายหญิงแต่ว่าชอบเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทย เริ่มแข่ง 21 กรกฎาคม 63 ไทยแลนด์ลีก 2020 รอบไฟนอล ไทยแลนด์ลีกกำหนดโปรแกรมกลับมาแข่งขันในรอบไฟนอลในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 63 สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกำหนดวันทำการแข่งขัน CP วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 15 ฤดูกาล 2020 ในรอบไฟนอลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไทยแลนด์ลีกต้องเลื่อนการแข่งขันในรอบไฟนอลเพื่อหาทีมชนะเลิศ ออกไปอย่างไม่มีกำหนดเนื่องด้วยการระบาดของโรคโควิด -19 และล่าสุดสมาคมได้กำหนดช่วงแข่งขันใหม่เรียบร้อย เกมในสัปดาห์ที่ 10 หรือรอบไฟนอลเลกแรกนะครับ จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กรกฎาคม 2563 และสัปดาห์ที่ 11 รอบไฟนอลในเลกที่ 2 แข่งขันกันระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 กรกฎาคม 2563 โดยทั้ง 2 สัปดาห์แข่งขันที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ยอดก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันในเลกแรกของรอบไฟนอลมาฝากทุกคนกันนะครับ ในวันที่ 21 22 23 นะครับ โปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์ที่ 10 ในวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 ที่สนาม MCC Hall The Mall บางกะปิ กรุงเทพมหานครนะครับ ประเภททีมชาย 10 นาฬิกานครราชสีมา The Mall VC พบราชมงคลล้านนาพิษณุโลก VC ประเภททีมหญิง 13 นาฬิกา ขอนแก่นสตาร์ VC พบนครราชสีมา The Mall VC ประเภททีมชาย 16 นาฬิกาไดมอนด์ฟุต พบแอร์ฟอร์ส ประเภททีมหญิง 19 นาฬิกาเจเนอเรลลี่สุพรีมชลบุรีอีเทค พบ 3BB นครนนท์นะครับ ส่วนวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 ที่สนาม MCC Hall The Mall บางกะปิ กรุงเทพมหานคร ประเภททีมชาย 10 นาฬิการาชมงคลล้านนาพิษณุโลก VC พบไดมอนด์ฟู้ด 13 นาฬิกานครราชสีมา The Mall VC พบแอร์ฟอร์ส ประเภททีมหญิง 16 นาฬิกานครราชสีมา The Mall VC พบ เจเนอเรลลี่สุพรีมชลบุรีอีเทค 19 นาฬิกาขอนแก่นสตาร์ VC พบ 3BB นครนนท์ และวันสุดท้ายในเลกแรกของรอบไฟนอลนะครับ วันที่ 23 กรกฎาคม 2563 ที่สนาม MCC Hall The Mall บางกะปิกรุงเทพมหานคร ประเภททีมชาย 10 นาฬิกา Air Force พบราชมงคลล้านนาพิษณุโลก VC 13 นาฬิกาไดมอนด์ฟุต VC พบนครราชสีมาเดอะมอลล์ VC ส่วนประเภททีมหญิง 16 นาฬิกา 3BB นครนนท์พบนครราชสีมาเดอะมอลล์ VC และ 19 นาฬิกาเจเนอเรลลี่สุพรีมชลบุรี E-Tech พบขอนแก่นสตาร์ VC นะครับ ส่วนการประกบคู่ในการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 11 ทางสมาคมจะแจ้งให้ทราบในวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 นะครับ เพื่อความเหมาะสมในการถ่ายทอดสด แต่ว่าถ้ามีข่าวอัปเดตก่อน ยอดก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนได้ฟังก่อนนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ยอดฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ยอดด้วย เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ยอดทำ YouTube ต่อไปและไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ช่วงเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทย by ช่างยอด อย่าลืมกดติดตามนะครับ